เติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ไร้รีฟันด์ ต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามาแนะนำกิจกรรม แผ่นพลังงานตัวนี้ครับ แผ่นควบคุมพลังงานการริเริ่มเป็นกิจกรรมที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะ วิธีเล่นก่อนอื่นเลยคือคุณต้องทำ quest ก่อนทำ quest ไหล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 มาเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะเข้าสู่ การสู้นะ วิธีการสู้เนี่ยเราต้องดูแผ่นควบคุมพลังงานก่อน อันเนี้ยพอคุณเริ่มสู้นะ มันจะมีแผ่นควบคุมพลังงาน แผ่นควบคุมพลังงานตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น buff ให้กับตัวคุณเอง แล้วเข้าไปสู้ในกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมเนี่ยถ้าคุณอยากสู้แล้วได้แต้มเยอะ คุณต้องเพิ่มเงื่อนไขให้ monster มันเก่งขึ้นเยอะๆเยอะๆเรื่อยๆ นะแล้วคุณก็จะ ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นในการผ่านมันได้ แน่นอนว่า monster เก่งขึ้น คุณก็เก่งขึ้นด้วยได้ จากการใช้แผ่นพลังงานนะครับ แผ่นพลังงานเนี่ย มันจะมี 2 แผ่นนะให้คุณเช็คให้ดีนะครับ 2 แผ่นนะ แผ่นแรกสำหรับแผนผู้เล่นเดี่ยว แผ่นที่ 2สำหรับแผนผู้เล่นหลายคน นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเริ่มต้นผมจะทำเป็นไม่มีก่อนนะเดี๋ยวไม่มีก่อน ผมถอดก่อน เอาละถอด เริ่มต้นมาจะเป็นอย่างนี้ คุณก็ต้องหา core ไปใส่เพื่ออะไรเพื่อให้คุณเก่งขึ้น เมื่อคุณเก่งขึ้นคุณจะสู้กับ monster ได้ดีกว่าเดิมมากนะครับ แนะนำ core แรกก็คือ Blade Dance core Blade Dance เนี่ยมันจะ stack effect 5 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นจะเพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติขึ้น 15 แล้วก็ถ้าเอฟเฟกครบ 5 ชั้นเมื่อไหร่ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 15 ด้วย แต่ข้อเสียคือถ้าโดนโจมตี ถ้าคุณโดน damage stack คุณจะลดลงนะครับ แต่ ต่อมาเป็นไอตัวนี้Star Crystal Dance ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับสายหินนะครับ ถ้าคุณเอาตัวหินพกไปเนี่ย ตัวละครในทีมทั้งหมดจะได้รับโบนัสความเสียหายหิน 40%เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้น 1 ครั้งทุก 5 วินาที นะครับ เนี่ยสร้างความเสียหายกับโดยรอบ เมื่อได้รับเศษเสี้ยวจากการเกิดปฏิกิริยาธาตุ ก็เอา buff ให้เหมาะสมกับเราไป ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น core รอบๆนะครับ อ่านเอาได้เลย เนี่ยคุณเหมาะกับตรงไหนคุณก็อ่านเอานะครับ วิธีติดตั้งก็คือคุณควรจะติดตั้งทั้ง2แผ่น ถ้าถึงคุณจะเล่นคนเดียวก็เหอะแต่แบบเผื่อไว้นะครับ เผื่อคุณไปเล่นหลายคนคุณไม่ได้ติดตั้ง คุณก็จะไม่เก่งขึ้น นะครับทีนี้มาดู มาดูคริสตัลนะครับ ตอนนี้ผมมีคริสตัลม่วงอยู่ 1 2 ฟ้าอยู่ 4 เขียวอยู่ 3 ไอของพวกนี้มันไม่ได้อยู่ก็ได้มาเลยนะ คุณจะต้องไปตีนะครับ monster ตอนนี้เนี่ย ตอนช่วงกิจกรรมมันจะมี monster บางจุดที่มันมี core พวกนี้มา buff ให้มันเก่งขึ้น ซึ่งมันอยู่ตามที่ต่างๆ สุ่มนะครับ ไม่เหมือนกันแต่ละคน พอคุณเดินไปเจอคุณตีมันถล่มล้างบางมันแล้วคุณจะได้ core กลับมาครับ นี่อย่างเช่นตรงเนี้ย ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ ผมเจอแล้ว เนี่ย ผมก็ตีคอแดงก่อนนะครับ ลด buff มัน เพราะว่ามอนสเตอร์พวกนี้เวลามันได้ buff อยู่เนี่ย มันจะเก่งมากเลยครับ เราก็ตีคอมาให้แตก เสร็จแล้วก็ล้างบางไอ้พวกนี้ครับ
Solidify. Verdict is
นี่เห็นไหมพอเก็บคอนี้ได้แล้วเป็นคอ Frostbite นะครับมาเช็คดูนะ เดี๋ยวเช็คดูนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า แผ่นควบคุมพลังงาน นี่ไง ผมได้คอ Frostbite มาแล้ว เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีตัวละครแก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำแข็งขึ้น 30% เนี่ยครับ ดังนั้นคุณอาจนี่ แล้วพอคุณทำตีคอตัวนี้แตกนะ มันจะแจ้งคอม่วงต่อมาเนี่ย ตรงนี้ครับ คอม่วงเราก็ไปล่าคอม่วงต่อ เพราะคอม่วงจะเป็นคอที่อยู่ตรงกลาง มัน buff ได้ดีสุด โหดสุดครับ เราจะไปตีนี่ก่อนนะครับ ตัว buff ก่อน
Gather! Order guide you.
Decided by destiny.
นี่ครับ monster ถึกมากเลยนะ
Let me scry.
Stabilize. Time for retribution! Stabilize.
คราวนี้คุณได้คอม่วงมาแล้วนะครับนี่ คอม่วงรู้สึกจะซ้ำป่ะนะ ดูก่อน นี้ ไม่ซ้ำนะได้ตัวใหม่มานะครับ มันแดนๆเหมือนกันเนอะไม่ซ้ำคอตัวใหม่อันนี้เป็น เมื่อตัวละครทำให้ศัตรูนำไฟฟ้ามีกว่า 50% นะครับปล่อยแท่งน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็นบัฟสายฟ้านะครับเราก็ใส่คอเนี่ยให้มันตรงกัน กับที่ทีมที่เราจะไปครับเพื่อให้เราได้เปรียบศัตรูมากขึ้น เมื่อเราสะสมคอได้มากพอหรือว่าจะยังไม่สะสมคอก็ได้นะครับถ้าคุณอยากไปลองกิจกรรม คุณก็วาร์ปมาเลยครับ ตัวกิจกรรมอยู่ตรงนี้ มาละ ทีนี้ ผมจะ จัดก่อนนะครับผมจะ เอาทีมเข้าไปเล่นนะครับ ถ้าสมมติผมจะเอาทีมนี้ครับเอาทีมนี้เข้าไปเล่น เราก็ต้องดูว่า แผ่นควบคุมพลังงานแผ่นไหนจะเหมาะ อย่างตัวนี้ ตัวเนี้ยก็ดีนะครับเพราะว่าเรามีโล่จงหลีโอกาสที่เราจะเจ็บมันก็น้อย มันก็สแต็กก็ไม่ลดนะครับเราเอาใส่เข้าไป ตัวนี้ เมื่อตัวละครอยู่ในสถานะปกป้องโจมตี เพิ่มขึ้น 20 วินาทีหลังใช้ท่าไม้ตาย ของตัวละครที่ใช้ท่าตายเพิ่มขึ้น 40% เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติชาร์จ งั้นอันนี้ใส่ไปด้วยนะครับปั๊บ แล้วก็ อันนี้ก็ นี่ก็ได้นะครับธาตุหิน เมื่อตัวละครชาร์จโจมตี อันนี้อาจไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ เราจะใส่แผ่นควบคุมพลังงานได้ตามที่พลังมันมีนะครับเนี่ยถ้าเราใส่ฟ้าเยอะเราก็ใส่ม่วงเราก็ใส่นี้น้อยๆครับ ถ้าเราอยากให้โล่แข็งขึ้นเราอาจจะต้องถอดอะไรบางอย่างออก นี่กันถอดนี้ออกเราใส่นี้แทน นี่คงเหลือ100นะครับคงเหลือ100ก็สามารถใส่สีเขียวได้อีกอันหนึ่งแล้วก็ใส่อีก ทีนี้เดี๋ยวลองเล่นคนเดียวดูนะครับ คราวนี้มันจะเป็นเงื่อนไขนะครับ มันจะเป็นเงื่อนไข ความยาก ก็ยิ่งทำให้ยากมากขึ้นนะครับ เราก็จะได้คะแนนมากขึ้นนั่นเอง โดยปกติผมก็ไม่เอาให้มันยากขนาดนั้นนะครับ ผมจะประมาณนี้นะครับ 6,000 ก็เยอะละ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ศัตรูจะเป็นประเภทกิ้งก่านะครับ กิ้งก่าซึ่งน่ารำคาญ น่ารำคาญมากถึงมากที่สุด เนื่องด้วยศัตรูมันเก่งนะครับ เราก็ควรจะเก่งตามมันนะ ก็เราจะต้องบัฟซะหน่อยนะครับ อย่างถ้าเป็นสายโล่ แนะนำอาหารนะครับ อาหารเพิ่มโล่เนี่ยดีมากเลย แล้วก็มีตัวไฟเรากินไฟซะหน่อยนะครับ แล้วก็อาหารเพิ่มขี้เพิ่มโจม ก็จะประมาณนี้
I will have order.
Delve into destiny.
Burn!
Fate is upon you.
Ha! Gather! Ha!
โดด2ที
Solidify! Order guide you.
Let me scribe.
Verdict is? Ha! Ha! Ha!
Written in the stars.
Ha! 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 Gather!
Barbatos, guide us.
Burn! Ha! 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 This is order. Solidify!
Shadows of...
Ha! Ha! Time for retribution!
Stabilize.
Decided by destiny.
Burn! Gather!
Let me scribe.
Order guide you. Solidify!
Delve into death. Go as one!
Time for retribution!
Shadows of fate. Written in the stars.
Gather!
Go as one!
Yeah! Burn! I will have order.
Go as I swear by my sword.
ก็เอาเรื่องอยู่นะครับทีมต้องแข็งหน่อยนะถึงจะสู้ได้นะครับ งั้นก็ ถ้าเกิดว่ามันยากผมคิดว่าไปเรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่านะครับเรียกเล่น co-op อะไรพวกนี้ก็น่าทำให้มันง่ายขึ้น พอเราทำคะแนนได้มาแล้วนะก็เข้า พอเราทำคะแนนได้มาแล้วนะครับก็เข้าไปสู่ในส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแล้วก็ดู นี่มีดิโอน่านะ เนี่ย ใครที่ไม่มีดิโอน่ากิจกรรมนี้แจกดิโอน่านะครับ1ตัวใช้ นี่ตัวนี้นะ ของรางวัลเนี่ย1,000 ชิ้น ก็สามารถแลกดิโอน่าได้เลยใครมีไม่มีก็จะได้มีใครมีก็ปลดดาวเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เขาให้ทำนะครับฉากที่1อยู่ตอนนี้ ฉากที่2ปลดล็อกใน1วันฉากที่3ก็อีก4วัน ส่วนตรงนี้เนี่ยคะแนนท้าทายนะครับ ถึง เท่าไหร่แล้วก็จะปลดได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้ เนี่ยคะแนนท้าทาย 1,000 คุณก็กดเก็บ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 มาเรื่อยๆ นะครับ ร้านค้า หลักๆก็แลกนี่ก่อนมงกุฎ Primogem ก่อนนะสองอย่างนี้ก่อน นอกนั้นก็คือ แลกได้หมดเลย คุ้มหมดนะครับ ผลึกก็คุ้มนะ ก็อาจจะเป็น Primo มงกุฎก่อน Primogem แล้วก็เอาผลึกนะครับผลึกทั้งหมด แล้วค่อยไปไล่เป็นพวกพรสวรรค์ สุดท้ายก็เป็นพวกโมราอะไรพวกนี้นะ แต่ยังไงผมคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับของรางวัลทั้งหมดนะครับ แล้วก็แลกให้หมดเลยก็ได้ นะครับดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ